ห้าม Down ห้ามตายเด้อตานี้โอเคปะไอ้บ้าเอ้ยเกมตึงด้วยสภาพเยอะว่ะกู down แน่ๆเลยว่ะเอาแบบที่หนึ่งได้ไหมแบบ down ได้ดิไหมรู้สึกว่า
เฮ้ยพี่ต่อรองได้ไงอะพี่ต่อรองได้ไหมไม่ได้
โอ้โหแม่งอย่างเยอะอะ no ด้วยเขาบอกว่า no <laughs> no ด้วยนะกู down แน่เลยว่ะ
เดียวไม่เดียวไม่เดียวมาอะไร สวย
มันมาที่ใหม่เน็ตกูห้าม down ไงแล้วกูไม่มีไอ้วอลไม่มีปืนชาร์จ โหปืนไปอยู่ไหนหมดวะ โอ้โหดูดิคุณดูไม่มีปืนเลยว่ะแม่ง AK อะไรก็ได้นะ โอ้โหไม่มี AK เลยคุณดูดิ หรือกูต้องแอบไปวงฟ้าวะ เฮ้ย ลืมดูเลือด ฟาร์มเพลินไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยแถวนี้มันมีเครื่องดีดด้วยไม่ใช่หรอ เครื่องดีดอยู่ตรงไหนแล้ววะ ตอนนี้ไงเครื่องดีดใช่ใช่ใช่ โหก็ยังมี M14 เหมือนเดิมว่ะแม่ง
ตีใหม่ เดี๋ยวเอ้ย ชาร์จเต็มเต็มเลยมันไม่ตาย อะไรวะสองชาร์จชาร์จเต็มเต็มเลยไม่ตาย
มีเธอกินก่อนขออีกครับ อยู่นอกหมอกอยู่แป๊บนึง ไปน้องเฮ้ยไอ้ยัดมีคน อุ้ยอุ้ยอ๋อกูดาวโอ้โหจบเลย โอ้โหเจอใครแล้วมันยิงโดนกูได้ไงวะ โอ้โหยิงโดนกูอีกแล้ว
เอาแม่งเลย
โอ้โห จบเลยดาวเฉยเลยแม่งเอ้ย นี่ไงเรียบร้อย ตังโอไม่เห็นตังโอไปขี้อยู่ตอนนี้ ตังโอไปขี้อยู่ไม่เห็นไม่เห็น หุ้ยกูยิงโดนได้ไงวะเนี่ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยไอ้เน็ตมันไม่เห็นกูวิ่งมาหรอมันไม่เห็นกูวิ่งมาหรอ อุ้ย
เอ้าพี่
เอ้ย
ยิงอยู่อ่ะ โอ้ยโดนไก่กลับยิงด้วย
เต็มเต็มทั้งดาวทั้งตาย